กรรมนี้ไม่ไหวทำร้ายร่างกายด้วยเจ้าชู้ด้วย แต่ว่าอดีตสามีก็ยังตามมารังควานแล้วก็ชอบแอบมาหาเป็นประจำ
ที่เขามาส่งของให้บ้านนี้
จนวันเกิดเหตุค่ะตนเองนอนหลับอยู่ในห้อง
ใช่
อดีตสามีมาด้วยอาการเมาเข้ามาในห้องแล้วก็เอาปากกามาเขียนที่หน้าผากหาเรื่องชวนทะเลาะ
โอลาฟมอง
โดยอ้างบอกว่าโมโหที่ทางอดีตภรรยาไม่ยอมคุยด้วย
มองโอลาฟมอง มองทุกคน
หลังจากนั้นก็ทั้งเตะทั้งต่อยที่ใบหน้าและลำตัว เอาสายไฟมารัดคอจนหายใจไม่ออก โดยบอกนะคะบอกว่าจะฆ่าให้ตาย ทางอดีตภรรยาบอกว่าโชคดีเหลือเกินที่วันนั้นเนี่ยวิ่งต่อสู้แล้วก็หนีออกมาจากห้องได้
ทำไมแกะง่ายจัง
ฟังเสียงผู้เสียหายค่ะ
หนูกำลังจะเดินออกจากห้องเพราะว่า ดูท่าทีแบบมันไม่โอเคแล้วแล้วที่เขาก็แบบ เหมือนเข้าด้านหลังหนูอะค่ะสายไฟเข้าด้านหลังหนูเลยเขา เหมือน
สเก็ตใน กล่องเละมากเลย
เข้าด้านหลังปุ๊บเขาก็กระชากอะไรนะสายไฟรัดคออะ
เยี่ยม
แล้วหนูหายใจไม่ออกเลย
น้ำ ใสๆมีต๊อกแต๊กด้วย
แน่นค่ะ แน่นเหมือนกะเอาให้ตายนึกถึงพ่อแม่ คือตายแน่ๆคือหนูตายแน่ๆตอนนั้นใช่คือเขาไม่ได้ทำหยอกไม่ได้ทำแบบ
โอ้เยี่ยมหนัก
อะไรแบบนี้เลยคือรัดสุดแรง
ขณะที่พี่สาวของผู้เสียหายก็บอกว่าหลังจากที่อดีตสามีรู้ว่าน้องไปแจ้งความ ก็มาหาที่บ้านที่มหาสารคาม เพื่อจะมาตามหาน้องสาวแต่ว่าไม่เจอ หลังจากนั้นก็ส่งข้อความมาหาตนเองแล้วก็วิดีโอคอลแสดงให้เห็นว่ามีปืนอยู่ แล้วก็พูดข่มขู่ด้วยว่าใครที่มายุ่งกับเรื่องนี้จะฆ่าให้ตายทุกคน ทางพี่สาวบอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
เขาคอหาเราอยู่แล้วเขาถามเราอยู่แล้วว่าตัวเราเองอยู่ที่ไหน เราก็ได้บอกไปว่าทำไมต้องขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยทำไมต้องถึงมาขู่ฆ่ากันขนาดนี้คุณเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์คุณคิดว่าคุณเป็นตำรวจคุณมีปืนคุณจะสามารถขู่ฆ่าอะไรได้ ทุกคนเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยจะฆ่าให้หมดคนที่เข้าไปยุ่งประมาณว่าเขาจะฆ่าให้หมด ที่มายุ่งกับเรื่องของน้องเขาอะ
ใช่ค่ะ
และล่าสุดอดีตสามีที่เป็นนายตำรวจก็ไปชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นกับทางผู้บังคับบัญชานะคะ โดยปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ขณะที่ทางผู้บังคับบัญชาก็บอกแต่เพียงว่าทางอดีตสามีเนี่ยชี้แจงบอกว่ายังไม่ได้มีการเลิกกับทางอดีตภรรยา เดี๋ยวหลังจากนี้ค่ะจะมีการเรียกฝ่ายหญิงมาสอบสวนต่อไป ถ้าดูบาดแผลที่เกิดขึ้นกับอดีตภรรยานะคะ จะเห็นได้ค่ะว่ามีบาดแผลอยู่หลายจุด เธอเองบอกว่าหายใจไม่ออกเกือบเอาชีวิตไม่รอดในคืนนั้น เนี่ยค่ะ ใช่ค่ะ เป็นสายไฟของไดร์เป่าผม มาจากด้านหลัง เนี่ยค่ะ ที่คางเธอก็มีแผล
แล้วไปบอกทางผู้บังคับบัญชาบอกว่ายังไม่ได้เลิก
ยังไม่ได้เลิก
แต่เมียบอกเลยบอกเมียเลิกแล้วเพราะจับได้
ค่ะ
ว่าตำรวจนายนี้เนี่ยนะ ไปมีสัมพันธ์สวาทกับเพื่อนสนิทของตัวเธอเอง
ค่ะ
เธอก็ไม่เอาไงเธอทำอย่างนี้ได้ไงก็แยกย้ายกันไปแล้ว หลังจากนั้นก็แน่นอนครับว่าถูกตามล่า นะฮะ ถูกตามล่าแล้วก็เหน็บปืนไปถามว่ามันอยู่ที่ไหนจะฆ่ามัน
ค่ะ
นี่ truck สปริงด้วยเนี่ย
อะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างนั้นนะฮะ
นึกว่า truck bushing truck เป็น truck สปริงด้วย
นะครับไปดูอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมครับเรื่องของอาจารย์โต้ง เมื่อวานนำเสนอไปนะครับคุณผู้ชมครับก็เรื่องนี้เนี่ยนะฮะก็คือ เมื่อวานมันมีคลิปออกมานะฮะว่ามี